สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ ผู้นำของทุกๆด้าน ลองดูว่าความรักของคุณเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะยังเป็นผู้นำทางด้านความรักหรือเปล่า คุณราศีสิงห์ คุณอยู่ในช่วงเดือนสิงหาใช่ไหม ถึง สิบหก กันยา ก็มาดูกันว่าช่วงท้ายปีแบบนี้ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์วัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยละกัน หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ย ขอเปิดแต่ความรักเลยนะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ย หรือจิตวิญญาณในความรักของคุณ คุณจะรู้สึกกับความรักเป็นยังไงบ้างคะราศีสิงห์ คนโสดนะคะ หรือว่าคนที่แบบมีคนคุย ไม่ก็ ไปแอบ แอบรู้สึกดีๆกับใครบางคนน่ะ มาดูกันค่ะว่าช่วงความรักของคุณ ขออนุญาตเปิดของความรักราศีสิงห์ในช่วงเดือน หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกห้า ว่าคุณจะเป็นเช่นไรค่ะ ไพ่ ไพ่ตอบว่าคุณนะ ช่วงนี้ มีแต่ความคิด คิด คิด แต่งงาน ฟันธงเลยนะ คุณราศีสิงห์ คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณเจอคน คนนั้นแล้วใช่ไหม เจอเขาแล้วเหรอ หรือยังไงอ่ะ หรือว่าถ้าโสด ช่วงนี้คุณแบบพร้อมเลยนะ อ้าแขนเลยนะ โปรดมอบ เวดดิ้งให้ฉัน โปรดมอบคู่รักมา โปรดส่งคนนั้นมาฉันพร้อมแล้ว นี่คุณพร้อมกันทั้งคู่เลยนะ คือ คุณราศีสิงห์จะมีใครพร้อมไปมากกว่าคุณ ไม่มีแล้ว หาที่ใดไม่มี ซึ่งช่วงนี้คุณ คุณทำ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดี เขาผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็เป็นคนดี และพร้อมเหมือนกัน อุ๊ยขนลุก พร้อมเหมือนกันที่คุณและเขาเนี่ยจะ จะได้พบกัน คุณอาจจะไปเจอคนที่มีอดีตบ้าง ทุกคนมีอดีต แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงความรักของคุณได้มันคือความสร้างสรรค์ในชีวิต คุณจะต้องเจอคนที่รู้สึกว่า มัน มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอะ ซึ่งคุณและเขาจะ จะได้คบกันนะ บอกเลยคุณราศีสิงห์ ใครอยู่ราศีสิงห์นี่คือ คุณและคู่ของคุณพร้อมที่จะคบกัน และ คุณ จะถูกมองจากเขาว่าคุณเนี่ยแหละ เป็นคู่ คู่บารมี คู่บุญ คู่ คนที่จะคู่กับเขาอะ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีความสตรองมาก โอ้โห อนาคตคนคุณราศีสิงห์คุณไม่น่ารอด เอาไงดีอะ พร้อมหรือยังคะ คุณ คุณจะลงเอย คุณจะลงเอยกับเขาแน่นอนอะ ถามว่า อนาคตอันใกล้เนี่ย พฤศจิกายนเนี่ย คุณกับเขาจะได้มีแคมเปญ แคมเปญอะไรร่วมกันบางอย่างเนาะ แคมเปญ แคมเปญใหญ่ด้วย อาจจะเป็น เดทแรกหรือเปล่า อืม หรือว่าจะเป็นแบบ การ การแบบไปแบบ ไปเหมือนคล้ายๆไป ไปพ่อแม่ลูกครั้งแรกอะแต่ยังไม่ได้เป็นพ่อแม่ลูกกันอะแต่เหมือนแบบมีความแฮปปี้อะซ้อมอะซ้อมเป็นครอบครัว คือดูแล้ว โอ้ อธิบายเป็นคำพูดก็คือ แม้ว่าแต่ละคนจะมีอดีตที่ผ่านมาสิ้นหวังในความรักไม่อยากมองรักที่มัน อันเก่าซึ่งคุณคุณอาจจะคุยกันแล้วแหละซึ่งเนี่ยแต่คุณสองคนเนี่ย เป็นคนที่มองอนาคตและมองความรักไปได้ด้วยกัน บอกเลยว่าคุณจะจูงมือกันไปสู่ประตูวิวาห์แล้วก็สู่ความสุข สุดๆพฤศจิกายนนี้คุณราศีสิงห์โคตรน่าอิจฉา ทั้งตัวเอง ก็มีความสุขทั้งทั้งการกระทำแล้วแล้วและจิตใจด้วยนะคุณจะมีทั้งความสุขทั้งในด้านเหมือนโลกธรรมอ่ะคุณก็จะสุขสมบูรณ์ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วแล้วก็ในด้านจิตใจคุณก็มีความพร้อมอยู่แล้วมีความสมบูรณ์อยู่แล้วไม่เคยคิดกับใคร ร้ายแล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้นำทางด้านจิตใจที่ที่ดี อ่าคุณเข้มแข็งในทุกๆเรื่อง คู่รักของคุณก็ มีความ สมบูรณ์น่ะสมบูรณ์ที่เขาจะคิดเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ คุณถ้าคุณเปิดใจไปแล้วอ่ะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะเข้ามา พร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกพร้อมที่จะมีลูกกับคุณด้วยนะ แล้ว แต่สรุปสรุปกันก็ช่วงพฤศจิกามันเป็นการคุยกันที่เห็นอนาคตแล้วนะ เออ คุณราศีสิงห์มันมันไม่อยากให้ จะน่าอิจฉาไปมากกว่านี้งั้น ก็ขอ ทำนายแค่นี้แล้วกันค่ะ คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันได้คุยกันได้มองอนาคตได้พูดถึงเรื่องอนาคตจริงๆแบบไม่ใช่คนจีบกันนะ พูดถึงเรื่องอนาคตจริงๆในแบบที่ตัวเองแต่ละคนต้องการ และและคุณกับเขาก็ ก็กำลังก็คงจะวางแผนพฤศจิกายนนี้วางแผนกันแน่นอนเรื่องความรัก ที่จะดำเนินต่อๆไปในเดือนหน้าและปีหน้าและอีกสิบปียี่สิบปีเลยค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังคุณราศีสิงห์ขอบคุณมากค่ะ